สวัสดีครับ เอฟ ซี KoBoyKrush ทุกคนครับ ขอต้อนรับสู่รายการเลี้ยงชีพครับ วันนี้เป็น อี พี พิเศษตอนนี้อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสเมืองปารีสครับผม วันนี้มีนัดกับน้องสาวผมอีกคนหนึ่งเป็น เอฟ ซี แล้วก็รู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ทราบว่าเดี๋ยวนี้นางมาเปิดร้านอาหารไทยในกรุงปารีสหรือประเทศฝรั่งเศสในความคิดอะโอ้โห คนที่มาเปิดร้านอาหารไทย มันต้องผ่านอะไรมากับชีวิต มันต้องเจออะไรมา แล้วก็ชีวิตเขาพลิกผันยังไง แล้ววันนี้ขอบอกเลยว่านางเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็ก ๆ ที่เปิดร้านอาหารไทยนะครับในกรุงปารีสกลางเมืองเลย แล้วก็อยู่ใกล้ห้างดังด้วย และตอนนี้ผมก็มาอยู่หน้าร้านแล้วครับ โน่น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 นางอยู่โน่นนะเห็นไหมฮะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
ชื่อนิวค่ะ
น้องนิว ก่อนที่โกบอยจะมาคุยกับหนู แนะนำตัวก่อน
แนะนำตัวนะคะก็
ใช่ชื่ออะไรยังไงคะ
ชื่อนิวค่ะ
เออ
ตอนนี้ก็คืออยู่ปารีส เป็นคนลพบุรีค่ะ
น้องนิวโกบอยถามนิดนึงดิ หนูอยู่อยู่ที่ฝรั่งเศสมากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่ สองพันสี่
สองพันสี่นี่ปีสองพัน
ปีนี้สองพันยี่สิบสอง ปีนี้เป็นปีที่ สิบแปด
เล่าเหตุการณ์ชีวิตหน่อยทำไมถึงจับพลัดจับผลูมาอยู่ที่ที่ฝรั่งเศส
เป็นนักเรียนนะคะ ได้ทุนก่อนมาเรียน
ว้าว แปลว่าเราเรียนดีสิ
ก็ระดับหนึ่ง
เราเป็นโครงการของอะไร เราเป็นทุนของโครงการอะไร
เอ่อ โอดอสค่ะ One District One Scholarship เป็นทุนที่เขาเอาเงินจากเอ่อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ก็เอามาให้ทุนการศึกษากับเด็กนักเรียนหนึ่งอำเภอหนึ่งทุน แล้วก็ทุกคนก็จะกระจายกันไปค่ะ ของนิวนี่มาฝรั่งเศส แต่เขาจะไม่ให้ไปประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษอะค่ะ เป็นประเทศที่ใช้ภาษาที่สาม เหมือนนโยบายน่าจะอยากให้แบบว่าเด็กไทยได้ไปเรียนรู้ภาษาต่างประเทศเพิ่มขึ้นที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วย ต้องมาประเทศที่ใช้ภาษาที่สาม
จังหวะที่เลือกมาฝรั่งเศสแล้ว ตอนนั้นก็คือมันต้องมีแล้วล่ะคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงมั่ง
เหมือนกับว่าคงไกลอะค่ะ ตอนนั้นเรียนจบม
เรียนจบ
หก
มหก
ต้องมาต่อปอตรีที่นี่ พอมาถึงที่เนี่ยก็จะมีกลุ่มรุ่นพี่ที่เขาเป็นนักเรียนเหมือนกันเขาก็จะพาไปดูโน่นดูนี่เหมือนพาไปอันนี้ขายนี่อะไรเงี้ย
ครับ
แต่เราใช้ชีวิตแบบพูดไม่ได้เลยสักคำ ใช้ชีวิตแบบถ้าจะซื้อของต้องจ่ายแบงก์ก่อน เดี๋ยวเขาจะทอนมาเอง ทอนผิดทอนถูกไม่รู้เรื่อง
นี่
เหมือนซึมซับมาเรื่อยๆเรียนทุกวันนะคะเรียนจันทร์ถึงศุกร์วันละห้าชั่วโมง
พอประสบการณ์เข้ามาอยู่แล้วพอมาอยู่ เรียนทุกวัน ลำบากไหมตอนชีวิตสมัยเรียน
น่าจะเหมือนเป็นอะไรที่แปลกใหม่ ถามว่าจะลำบากไหม คือตอนมหนึ่งถึงมหกอะค่ะ เรียนโรงเรียนประจำ ก็ค่อนข้างที่จะเคยชินกับการที่แบบว่าต้องอยู่หอพัก
รู้สึกไกลบ้านคิดถึงพ่อแม่ไหม
ตอนนั้นยังไม่มีไลน์ยังไม่มีวิดีโอคอลด้วย ต้องไปตู้โทรศัพท์แล้วกดรหัสในบัตร แล้วถึงจะโทรหาที่บ้านได้อะไรเงี้ย
อืม ใช่มีไหมปีแรกมีความรู้สึกว่าไม่เอาแล้วไม่อยากเรียนไม่อยากกลับบ้าน
ใช่ค่ะ ทุกปีเลยค่ะ คิดจะกลับไทยทุกปีเลยค่ะ
นางบอกทุกปีนะแต่โทษทีนางตอนนี้ปัจจุบันอยู่มาสิบแปดปีแล้ว
นี่อยู่มาสิบแปด คราวนี้พอจบโทกลับแล้ว คราวนี้กลับแน่ๆเลยค่ะ
เออ กลับได้ชัวร์
ขนของกลับไปแล้ว ตอนนั้นอยู่ต่างจังหวัด เป็นเมืองที่ติดสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
อืม
เพื่อนอยู่ปารีส เพื่อนก็เลยชวนมาว่าอ้ามาเที่ยวสิ ก็เลยมาอยู่ปารีส
ครับ
กะว่ามาอยู่สามเดือนแล้วจะกลับ แต่คือของที่อยู่ที่เมืองนั้นส่งกลับไทยไปหมดแล้ว
ส่งกลับไทยหมดแล้ว
ส่งกลับไทยไปหมดแล้ว เหลือแค่
พ่อนี่ดีใจแล้ว
เหลือแค่กระเป๋าเดินทางใบเดียว
เตรียมกองยาวไว้เรียบร้อย <laughs> มารับลูกสาวก็แล้วผลปรากฏ
เหลือแค่กระเป๋าเดินทางใบเดียว
ครับ
มาปารีส กำหนดคือสามเดือนนะคะ
ครับ
คราวนี้ เพื่อนอะชวนมา แต่ด้วยความที่นักเรียนที่เนี่ยส่วนมากนักเรียนปารีสส่วนมากเขาจะแบบทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเขาก็ทำงานเขาก็ไม่มีเวลาให้เราเราก็เคว้งไม่ไม่รู้จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปทำงานบ้างเพื่อนก็แนะนำงานให้
อืม เออ
ตอนนั้นคือ
งานแรกที่ทำคือทำอะไร
เป็นเหมือนพนักงานต้อนรับอะค่ะ เมื่อก่อนจะมีร้านอาหารเอเชียห้าดาว เขาก็ให้ไปเป็นเหมือนพนักงานต้อนรับ แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงชวนไปเป็นล่าม ก็เริ่มทำมาเรื่อยๆทำงานนู่นนี่นั่นหนูรับแบบทุกอย่างจอกแจ๊กเป็นล่ามใครให้ไปทำอะไรก็ไปอย่างเงี้ย
เงินเดือนพอไหมโกบอยอยากรู้
เขาจะคิดเป็นชั่วโมง ถ้าเกิดว่าเป็นตำรวจหรือศาลเนี่ยจะถูกหน่อย ชั่วโมงแรกเนี่ย สี่สิบสอง ยูโร วันธรรมดานะคะ เสาร์อาทิตย์ก็จะบวกเพิ่มถ้าไปเรื่อยๆ
อ๋อ
จะเหลือชั่วโมงละ สามสิบ สมมติวันนี้เรามาทำเจ็ดชั่วโมง
อ๋อ
เรามานั่งเนี่ย เจ็ดชั่วโมง
ครับ
ชั่วโมงแรกเราได้ สี่สิบสองถัดไปก็จะได้ชั่วโมงละ
ครับ
สามสิบ ไปเรื่อยๆ บางทีทำสามวันติดอะค่ะพันกว่ายูโร
เงินได้ไหม
มันเป็นงานที่ได้เงินดี แต่ว่าไม่ได้มีทุกวันอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้จับมันทุกวันโอ้ถ้าจับมันทุกวันก็
ใช่ค่ะ
<laughs> ดี
หนูก็รวย
คำถามต่อไปก็คืออะไรที่เป็นจับพลัดจับผลูว่าอยู่ๆแล้วเรามาเปลี่ยน
หลังจากนั้นเนี่ยมีรุ่นพี่ที่รู้จัก
อืม
คือเราเราชอบกินข้าวร้านอาหารนี้ใช่ไหมคะ ไปนั่งคุยกันอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเขาก็เลยชวนเปิดร้านอาหารกัน
ชวนว่า
ก็หุ้นกันสี่
อันนี้เป็นรุ่นพี่ที่รู้จักนี่เป็นคนไทยหรือเป็นคนฝรั่งเศส
คนไทยที่นี่ค่ะ
เออ
สี่คน แล้วก็เลยมาเปิดร้านด้วยกัน แต่ว่าเป็นร้านเล็กๆนะคะ
ครับ
คือแต่ละคนก็ไม่มีเวลา ตอนแรกมีสี่หุ้น
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยหนูก็ซื้อต่อหุ้นคนอื่น
อืม
ก็เลยเป็นของเราคนเดียว
คนเราอ่ะชีวิตคนคนหนึ่งที่จะเปิดร้านอาหารได้ในฝรั่งเศสวันนี้เราขอคุยเรื่องของร้านไทยสมุทร
ไทยสมุทรนะคะ
ไทยสมุทรจุดเริ่มต้นของการทำร้านมันเริ่มต้นได้ยังไง
เนื่องจากเรามีร้านอื่นมาก่อนแล้ว คราวนี้เรามาดูเฉยๆ เขาจะขาย แต่พอมาดูแล้วมัน เออ มันก็ดีเนาะ ก็เลยแบบ ลองทำเรื่องดู ลองส่งโปรเจกต์ขึ้นธนาคารดู เขาดูหลายอย่างนะคะ ประสบการณ์การทำงาน สมมติเราจะเปิดร้านอาหาร เขาจะดูว่าเรามีประสบการณ์การทำงานทางด้านร้านอาหารไหมเปิดวันไหน
อืม
ขายอะไร ส่งเมนูให้เขาดูด้วยนะคะ ว่าเราจะขายอะไรราคาเท่าไหร่
อืม
วันหนึ่งคุณจะได้รายได้เท่าไหร่ ปีหนึ่งคุณจะได้กำไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เราขอได้นะคะถ้าแบงก์อนุมัติแล้วนะคะ
ครับ
เราสามารถขอได้ว่า สาม เดือนแรกยังไม่ต้องเริ่มผ่อน แต่ถ้าเราไม่ขอเขาไม่ได้ให้เราอัตโนมัตินะคุยกับเขาเอง
เลย พอเขาอนุมัติหนูบอกตัวเลขให้ครูบอยกลมๆหน่อยได้ไหมเขาอนุมัติให้หนูเท่าไหร่
คือมันมีสองกรณีคือเขาอนุมัติเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เราขอไปสมมติเราขอไปแสนสองเขาอนุมัติแสนสองเลย กับเราขอไปแสนสองเขาอนุมัติแสนหนึ่งแสนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึอือฮึ
อย่างร้านเนี้ยเขาขอให้เรามีอัปป๊อกเยอะ
อะป๊อกคือ
อัปป๊อกคือเหมือนเงินดะเงินดาวอะค่ะ ว่าบอกว่าเป็นก้อนที่เอาไว้หมุนในร้านกับร้านอาหาร
ข้อตกลงของเจ้าของร้านที่เขาจะเซ้งต่อตอนนั้นเขาตกลงที่เท่าไหร่
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นตีเป็นเงินไทยประมาณ
สามสี่ล้านนะคะ
สามอ่ะตีให้สี่ล้านกลมๆก็คือเนี่ยทั้งร้านเนี่ยเขาจะเซ้งคุณสี่ล้านบาท
ค่ะ ใช่ค่ะ
สัญญามันมีกี่ปีกี่ปีไหมหรือว่าหนูได้เซ้งยาวๆเลย
สัญ สัญญาที่เนี่ยค่ะ สัญญาธุรกิจเนี่ยเป็นสามหกเก้า
ครับ
ก็คือได้สูงสุดเก้าปีเขาใช้ไปแล้วประมาณปีกว่า
คุณยังจ่าย ครับ
เราก็ยังเหลืออีกเจ็ด
อ๋อเจ็ดปีกว่า
ปีกว่าเกือบแปดปีอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วนี่ค่าเช่าเรายังต้องเสียอยู่ไหม
เสียค่าเช่าค่ะ
เฉลี่ยแล้วเราเสียค่าเช่าเดือนเท่าไหร่
พันห้าค่ะ
พันห้านี่ปีเป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่
ห้าหมื่นกว่าไหมคะ
ประมาณสี่ห้าหมื่นนี่ค่าเช่า
ค่ะ
ถือว่าแพงไหม
ถือว่าถูกก็เลยก็เลยเอา
ถือว่าถูก ขอถามอีกเรื่องหนึ่งอยากรู้เรื่องของ รายได้ต้องขายให้ได้วันเท่าไหร่แล้วก็หักภาษีอะไรกับหนูยังไง
ร้านนี้ถ้าจะคุ้มทุนนะคะต้องขายให้ได้สักวันละสามร้อยยูโร
วันละสามร้อยยูโรตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ
ประมาณหมื่น
หมื่นหนึ่งหมื่นกว่าบาทเขาแบ่งเขาหักภาษีหนูยังไง
นิดๆใช่ค่ะ เวลาเราไปซื้อเนี่ยห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่เราจะเบิกคืนกลับมาได้
อือฮึ
แต่เวลาเราขายเนี่ยเราจะเสีย แวต ให้รัฐบาล สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เดี๋ยวเราเอามาหักลบกันก็เหมือนเราจะต้องเสียให้รัฐบาลแค่ สี่จุดห้า
สี่จุดห้า
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเรื่องของ
อ่า
แวต
กูบอยถามหน่อยดิลูกน้องเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ
คนไทยหมดเลยค่ะอาหารไทย
อืม
ถามว่าต่างชาติจะทำได้ไหมก็น้อยมากอะค่ะที่จะทำอาหารไทยได้
อืม วัฒนธรรมและเสิร์ฟไม่กูบอยหมายถึงว่าพวกเด็กเสิร์ฟต้องอะไรประมาณนั้น
ใช่เสิร์ฟด้วย เสิร์ฟก็เหมือนกันคนที่มากินร้านอาหารไทยเงี้ยค่ะเขาจะชอบแบบคุยกับเด็กเสิร์ฟคนไทยหรือเปล่าหรือบางทีเขาเคยไปไทยมาฝรั่งเขาก็จะอยากคุยว่าฉันไปเที่ยวนู่นนี่นั่นมานะฉันไปกินนี่นี่นี่มานะอะไรเงี้ยถ้าเป็นฝรั่งอาจจะไม่รู้จัก
อืม แล้วทีนี้อยากเอามาคุยในเรื่องของพวกเด็กเสิร์ฟไม่ว่าจะเป็นกุ๊กเชฟเป็นคนไทยหมด
ค่ะ
เราก็ต้องเอาเขาเข้าในระบบของรัฐบาล
ใช่ค่ะ
กรณีอย่างเชฟเนี่ยเขาเขาเขาต้อง
เชฟนี่หนูทำเรื่องเอามาจากไทยคือเชฟเนี่ยอยู่ที่ไทยหนูทำเรื่องขอกรมแรงงานที่นี่ว่าอยากจะได้คนมาจากไทยเขาจะได้วีซ่าวีซ่าทำงานเลยค่ะ
เออ ครับไหนๆก็มาแล้วขออนุญาตพาไปดูหลังร้านหน่อยได้ไหมเขาทำอะไรมีวิธีอะไรหนูพาไปชมหน่อย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูหลังร้านกันครับผม พามาดูที่ร้านนี่ผู้บริหารพามาดูเองคนนี้คือเป็นใคร
ค่ะ เชฟค่ะที่ทำเรื่องมาจากไทยค่ะ
และอะไรที่ขายดีที่สุดเชฟ
กุ้งอบวุ้นเส้นผัดไทยแกงส้มครับ
เอาออกกุ้งอบวุ้นเส้น
ผัดไทย
ผัดไทยแกงส้มแอบถามน้องนิวนิดนึงอาหารเราเนี่ยแน่นอนแล้วเราต้องทำอาหารให้สำหรับถูกปากคนฝรั่งเศสอาหารเราจะอ่อนลงเยอะมากน้อยขนาดไหน
ไม่เราทำรสชาติไทยแค่ไม่เผ็ดความเข้มข้นไทยแต่ว่าไม่เผ็ดค่ะ
เชฟวันนี้โกบอยมาอยากกินกะเพรา
ได้ครับ
กับมีเนื้อไหม
มีครับ
กะเพราเนื้อไข่ดาว
ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะมาลองกินข้าวกันระหว่างนี้เห็นบอกว่าเมื่อกี้น้องนิวบอกว่า ไฮไลท์ signature ที่นี่คือ
ผัดไทย
ผัดไทยแล้วก็ต้มยำกุ้งเมื่อกี้เขาแฟน recommend มาก
ต้มยำใช่เขาแบบว่าต้มยำอะไรนะคะ
ต้มยำน้ำข้น
หม้อไฟ
อยากทราบไอ้เรื่องของความเสี่ยงของที่เนี่ยครับ
อ่ะช่วงนี้โควิดคือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นร้านอาหารอ่ะหนูคิดว่าไม่เสี่ยงเลยขายอาหารยังไงคนก็กินร้านอาหารนั่งกินอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องมีลูกค้าแต่ว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับค่าเช่าร้านเนี่ยเรากล้าเสี่ยงเพราะว่าค่าเช่าถูกไงเราก็ขายได้วันละสามร้อยยูโรสามร้อยนี่คือรวมหมดแล้ว
รวมหมดแล้ว
สามร้อยนี่คือพนักงานแล้วค่าเช่าแล้วค่าภาษีพนักงานแล้วอันเนี้ยคือถ้าได้เท่านี้ก็คือเราโอเคแล้ว
อือฮึ อือฮึ อย่าลืมนะครับน้องนิวเขาเป็นเรื่องเอกสารเรื่องบัญชีเรื่องอะไรเขาเป็นคนเป๊ะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องวางแผนวางระเบียบแบบแผนไว้อยู่แล้วว่าเท่าไหร่ถึงจะคืนทุนต้องทำอะไรยังไงทีนี้ถามหน่อยไอ้เรื่องของวัตถุดิบเนี่ยเวลานั้นหนูไปซื้อยังไง
ใช่ จะมีไชน่าทาวน์ค่ะ คือจะเป็นย่านที่แบบขายของเอเชีย จีน เอ่อ ญี่ปุ่น อะไรเงี้ย แล้วก็จะมีเหมือนเป็น เป็นร้านที่เขาเอาวัตถุดิบมาขายไทยญี่ปุ่นเกาหลีเวียดนามจีนคือเราสามารถไปซื้อได้ที่นั่น
อาหารอาหารไทยในฝรั่งเศสขอถามเลย ถ้าเทียบเข้ากับอาหารฝรั่งเศสเวเท่าๆกันเนี่ยร้านเท่าๆกันเนี่ยอะไรที่แพงกว่า แต่ที่เนี่ยร้านอาหารไทย มันแพงกว่าคือมันสามารถยกระดับแพงกว่าฝรั่งเศสไหม
ได้ค่ะ
หรอ
ยกได้
แล้วของหนูหนูคิดว่าราคามันสมน้ำสมเนื้อหรือว่า
ของหนูเนี่ยอยู่ที่กลางๆไม่ใช่ถูกไม่ยังไม่ถึงกับแบบว่าแพงอย่างจะมีร้านที่แพงๆกว่านี้ก็มีเหมือนจะออกแนวฟิวชั่น
ทุกวันนี้ไอ้สามอ่าสามสาขาร้านอาหารสามสาขากับหนึ่งร้านนวดไทย มันสามารถเลี้ยงตัวเองได้มากน้อยขนาดไหน
เลี้ยงตัวเองได้ค่ะ
เลี้ยงเลี้ยงคือเลี้ยงทั้งครอบครัวเลยเลี้ยงหรือว่าอยู่มันจะมีมันจะมีหลายหลายอ่านักธุรกิจบางคนเขาบอกว่าทำไปเลี้ยงลูกน้อง
อ๋อไม่ของเราคือได้กำไรมีกำไรทุกร้านพูดได้เลยว่าทุกร้านที่ทำก็คือได้กำไรทุกร้าน
น้องดิวกบอยถามหน่อยในสถานการณ์โควิดทราบว่าหนูก็ยังเปิด แล้วก็หนูก็ยังยืนหยัดที่จะเปิดอยู่
คือเนื่องจากว่าร้านสองร้านแรกของหนูอะค่ะมันจะเน้น take away ซึ่งในช่วงโควิดเนี่ยร้านอาหารถูกปิดหมดเลยกฎหมายคือห้ามนั่งทานในร้านถ้าซื้อกลับบ้านได้แล้วร้านหนูเป็นร้านที่ซื้อกลับบ้านอยู่แล้ว
หรอ โอ
คือคือร้านอื่นอาจจะยอดตกอาจจะปิดร้านแต่ร้านหนูคือยอดเพิ่ม
้ เราเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย เราเพิ่มให้คนเห็นในเรื่องของ marketing เรื่องของมีคนที่เขาซื้อกับเรา ถ้าเป็นเมืองไทยมันจะมีพวก Grab Food Panda
มีของเราก็มี
ที่นี่มีอะไร
มี Deliveroo กับ Uber Eats ก็คือเครื่องจะยิงมาแล้วว่ามีออเดอร์นี้นะเขาก็จะมาเอาเขาก็ไปส่งให้แต่เขาหักเปอร์เซ็นต์กับเรา
Deliveroo
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เยอะอยู่
ถือว่ามีกำไรไหมสามสิบเปอร์เซ็นต์
คือคืออย่างร้านเนี้ยโอเคเพราะร้านเนี้ยคือจะราคาสูงกว่าร้านอื่นร้านนั่งทานนะคะราคาจะสูงกว่าร้านที่เรา take away อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
take away เราขายแพงมากไม่ได้แต่ร้านที่ take away เนี่ยเวลาเวลาหนูลงในส่ง delivery อะค่ะเราจะ up ราคาขึ้นพอหักจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะเทียบเท่าคล้ายๆกับที่เราขายอยู่หน้าร้าน
ต้องดีบอกความภาคภูมิใจของอาหารไทยที่คนฝรั่งเศสเขาทาน
ตอนนี้อันดับอาหารไทยมาแรงมากเลยค่ะในในตลาดในตลาดฝรั่งเศสอะค่ะ
ครับ ทอดมันกุ้งไอ้นี่คือทอดมันกุ้งนะฮะนี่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 เหมือนบ้านเราเด้เลยอยู่ติดอันดับที่อะไร
ใช่ค่ะ ต้นๆเลยค่ะจีนนี่ drop ไปเลย
ไม่ที่จีนดอกเพราะว่าเขาไม่ให้มาท่องเที่ยวหรือเปล่า
ไม่ค่ะเป็นเพราะว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยคนจีนมาก่อนใช่ไหมคะสมัยอดีตคนจีนย้ายมาเยอะฝรั่งรู้จักแต่อาหารจีนแต่คราวนี้อาหารจีนเนี่ยจากที่ฝรั่งพูดนะคะก็คือจะมันก็จะมีแค่รสชาติมันเค็มแต่ว่าอาหารไทยเนี่ยหลากหลายเปรี้ยวหวานมันเค็มกลมกล่อมอย่างสั่งอันนี้ก็จะรสนี้สั่งอันนี้ก็อีกจะรสนึงสมัยเนี้ยยุคเปลี่ยนตรงที่ว่าการเดินทางง่ายขึ้นฝรั่งเนี่ยไปเที่ยวไทยเยอะขึ้นคนฝรั่งเศสไปเที่ยวไทยเป็นอันดับติดหนึ่งในห้าเขาก็จะไปรู้จักอาหารไทยไปกินอาหารไทยจากที่ไทยพอกลับมาที่นี่เนี่ยตอนนี้ฝรั่งแยกแยะได้แล้วค่ะว่าอันนี้ไทยแท้นะอันนี้ไทยจีน
ครับ อืม หนึ่ง ครับ เขาเอาอะไรมาวัดมันแยกแยะแปลว่าเขาเขาเขา
เขาเคยไปเที่ยวไทยแล้วเขาเคยกินที่ไทยพอเขามาดูสไตล์การจัดร้านหรือว่าเมนูที่ออกเขาดูรู้นะคะ
อ๋อ อืม คนฝรั่งเศสจริงๆรสชาติอาหารจะเหมือนต่างชาติทั่วๆไปไหมที่ไม่กินเผ็ด
ดูรู้ ไม่ กินเผ็ด
แล้วทีนี้รสชาติของเราคือมันจะเหมือนไทยทุกอย่างแต่แค่ปรับ
เราแค่ไม่ให้เผ็ด
ไม่ให้เผ็ดแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ
กูบอยถามหน่อยไอ้กะเพราหนูจะทำไงไม่ให้เผ็ดก็ใส่พริกให้น้อยลงงั้นหรอ
ใช่ค่ะใส่พริกน้อยลง
หรอ
ก็คือจะ
ฝรั่งกินพริกกี่เม็ดเนี่ยข้าวกะเพราจานนี้ ต้องนับเป็นเม็ดนะฮะต้องนับ
นิดเดียวนิดเดียวจริงค่ะไม่ถึงครึ่งเม็ดถ้าเป็นฝรั่งนะคะ
อืม
สมัยนี้มีฝรั่งใช่ขอเผ็ดๆนะแต่เผ็ดของเขากับเผ็ดของเราคนละระดับกันนะ
เผ็ดๆของเขาคือขอเผ็ดเม็ดหนึ่งอ่ะ <laughs> ให้มี
ใช่ขอให้แบบ มีความเผ็ดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้
อ่าให้มันกิน
หม้อไฟ
ต้มยำหม้อไฟ
อ่ะขออนุญาต วันนี้เรามาประเมินราคากันดีกว่าถ้าเราขายอะสมมติกะเพราจานเนี่ยเท่าไหร่
ถ้าราคาที่ร้านก็จะเป็นข้าวถ้วยละสาม
อันนี้สามยูโร
สามยูโรข้าวสามยูโรข้าวเปล่าเนี่ยนะ
ใช่
โอ้ทำไมขายดีจังราคาดีจังเลย
แล้วก็กะเพราเปล่าๆก็จะเป็นสิบสี่ยูโร
ก็
สี่สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ด
กว่าสามสิบเจ็ด
ใช่
ค่ะ
สิบเจ็ดยูโรนี่
แต่ถ้าอันนี้มีไข่ดาวก็จะบวกมาอีก
ทอดมันกุ้งล่ะจานเนี้ยมีกุ้งมีทอดมันห้าชิ้น
จานนี้อยู่ที่ราคาสิบเอ็ดยูโรเก้าสิบ
สิบเอ็ดยูโรเก้าสิบตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทต้มยำกุ้งฝรั่งมีสั่งแบบนี้มั้ย
มีมีครับมี
ไอเนี้ยผมว่าน่าจะโหด
อันนี้โหด
อันนี้อยู่ที่ยี่สิบยี่สิบเจ็ดยูโรครับ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้ายี่สิบเจ็ด
ยี่ยี่สิบเจ็ดหรอโอ้โห
ใช่ยี่สิบเจ็ดยูโรก็
เกือบสามสิบยูโร
อ่า
แพงกว่าอยู่แล้วเพราะว่าวัตถุดิบแพงกว่ามะละกอที่ไทยเท่าไหร่ที่นี่ที่นี่ลูกหนึ่งนี่เจ็ดแปดยูโรอันนี้ส้มตำ
ไอ้นี่แหละ ส้มตำ
สิบยูโรเก้า
ส้มตำแหลกอันนี้สิบห้ายูโรเก้าสิบ
คุณ ห้าร้อยกว่าบาทโอ้โห
ใช่
ส้มตำแบบนี้นะมันสร้างมูลค่ามากเลย เป็นไงมั่งภูมิใจไหมแอบภูมิใจไหมคนเต็มร้านเลยดูนะครับ
ค่ะ <laughs> มีความสุขค่ะที่ฝรั่งแบบว่าทานเสร็จแล้วเขาจะบอกว่าอร่อยนะอะไรเงี้ยเขาก็จะดู
นี่ เออ เออ
happy
เออเมื่อกี้โกบอยแอบเห็นนะครับตอนที่ที่มากันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชาวต่างชาติฝรั่งเศสก็ก็ก็มีมานะ
ฝรั่งเศสแล้วก็เอ่อนักท่องเที่ยว
น้องนิวหนูบอกหน่อยฝากคนไทยพี่น้องชาวไทยก่อนที่ดูเทปนี้ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวฝรั่งเศส
ก็มาได้นะคะร้านร้านอาหารไทยค่ะอยู่ไทยสมุทรนะคะอยู่ไม่ไกลจากเอ่อลาฟาแยตก็ขึ้น
เออ
metro มาสองป้ายรถไฟใต้ดินนะคะสองป้ายเมโทรการ์เด้ก็จะถึงร้านไทยสมุทรค่ะ
อืม
search หาใน Google ก็ได้ค่ะ
search ใน Google ก็ได้ทักมาใน
คือ
ไอ จีใน Facebook ได้นะครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโกบอยขึ้นให้
ตอบได้ใช่ค่ะ
สุดท้ายนี่ครับ ขอบคุณมากที่เปิดโอกาสให้โกบอยมาถ่ายชีวิตหนูนะ เป็นเจ้าของร้านอาหารสามที่ แล้วก็เป็นเจ้าของร้านนวดแผนโบราณอีกหนึ่งที่
ใช่ค่ะ
คุณมันสุดยอดจริงๆเลยนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ต้องยอมรับตรงนะขอให้กิจการเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ฝาก
สาธุ
เอฟ ซี KoBoyKrush นะครับ ใครที่มีโอกาสมาฝรั่งเศสมากินที่นี่ดูมาเที่ยวกันได้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ใครนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ KoBoyKrush เลี้ยงชีพลาไปก่อนสวัสดีครับ